ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกนะครับในเพลง Marching Song นะครับ ซึ่งเป็นเพลง พื้นฐานฝึกกับเมโลเดียนนะครับ เดี๋ยวมาดูโน้ตกันนะครับ นักเรียนในเพลงที่แปด นะครับ อ่านะครับ การวางมือก็ เช่นเดิมนะครับ แต่อาจจะมีการสลับนิ้วเป็นเทคนิคนะครับ อันนี้เพิ่มเทคนิค นิ้วมือนี้นะครับ ก็คือ วาง เรมีฟาซอนลา เพื่อจะเล่นลาได้ง่ายนะครับ นะครับ ก็จะโน้ตจะร้องโน้ตอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟังช้าๆนะครับ ก็จะเริ่มจาก ซอนมีซอนซอนมีซอน ลาซอนฟามี เรมีฟา นะครับ เรียงนิ้วมือไปอย่างนี้เลย ลองใหม่อีกครั้งนึงนะครับ ค่อยๆฝึกนะครับซอนมีซอน ซอนมีซอน ลาซอนฟามีเรมีฟาขยับนิ้วก้อยมาซอนโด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 เรมี นะครับ แล้วก็ซอนเลเลฟามีเลโด ก็จะลงตัวพอดี โอเคนะครับ ลองฝึกดูนะครับสำหรับเพลง Marching Song นะครับ ฝึกนำไปใช้กับเพลงอื่นๆได้นะครับ การวางระบบนิ้วแบบนี้ พบกันใหม่นะครับ ในบทเพลงต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ